ครับผมวันนี้เรามาจับกับห้องน้ำแมวอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้จับมายังมีทรายแมวเกอะกังอยู่เลยนะครับ เจ้าของไม่ได้ล้างตัวนี้ไม่ได้คิดจะซื้อมานะครับ แล้วเขาก็ไม่ได้คิดจะขายจริงๆแล้วซื้อตัวนี้มานะครับ ตัวนี้สภาพยังดีอยู่นะครับ ภายนอก แต่ตัวนี้เห็นเขาว่าเขาขี้เกียจล้างขี้เกียจซ่อม ก็เลยขายมาในสภาพนี้เลยนะครับ ก็เลยได้มา2ตัวแล้วครับ ส่วนตัวนี้ต้องเอาไปทำความสะอาดแบบยกใหญ่เลยนะครับ ต้องใช้ปั๊มน้ำฉีดใช้อะไร ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ 100% หรือเปล่า หรืออาจจะต้องซ่อมแซมเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรเพิ่ม นี่ก็ขับมานะครับ กินขี้เยี่ยวก็เต็มรถไปหมดเลยนะครับ <laughs> เพราะเจตนาตอนแรกเนี่ยที่หาซื้อ ก็จะซื้อตัวนู้น แต่เจ้าของบอกว่ามีตัวเนี้ยอยู่ตัวหนึ่ง แล้วไม่ได้ล้างไม่ได้ซ่อมไอ้แผ่นยางข้างล่างเนี่ยขาด เขาก็เลยขายให้แบบถูกๆมาเลย ตัวนั้นสภาพยังดีอยู่ครับ แค่เอาอาจจะไปเช็คนู่นนี่นั่นอีกนิดหน่อย แต่ตัวนี้ต้องเอาไปงัดล้างเลยนะครับ เพราะแผ่นยางมันขาดด้วย เดี๋ยวต้องดูว่าจะเปลี่ยนแผ่นยางใหม่แล้วมันจะดีไหม โอเคงั้นเดี๋ยวกลับไปถึงที่แล้วก็จะไปทำการล้างกันยกใหญ่เลยนะครับไอตัวสำหรับไอตัวนี้นะครับ เราก็กลับมาถึงที่บ้านกันแล้วนะครับ นี้มาดูนะครับว่าข้างในมันเละขนาดไหนนะครับ โอ้โห เต็มไปด้วยขี้แมวเยี่ยวแมวนะครับ มาแซะดูว่ามันความแข็งมันขนาดไหน โอ้โห มันก็คือดินดีๆนี่เองเลยนะเนี่ย แข็งมาก เจ้าของน่าจะแบบปล่อยทิ้งไว้นานอะจนดินมันอุ้มน้ำอุ้มอะไร อุ้มความชื้น มันเลยกลายเป็นโคลนแล้วมันกลายเป็นดินแบบแข็งไปแล้วอะครับ เห็นได้ว่า ตัวแผ่นยางขาดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องมาหาวิธีเอาไอ้ดินตัวนี้ออกแล้วก็ทำความสะอาดกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็สภาพยังโอเคอยู่นะครับ ยังใช้ได้ แต่ก็อาจจะต้องแกะออกมาล้างหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนไปเอานี่ดันมีน้องแมวเข้าไปฉี่ ไว้นะครับ เจ้าของก็เลยเอากระดาษทิชชู่เนี่ย เช็ดซับมาให้ก่อน เดี๋ยวต้องแกะมาทำความสะอาดก่อนที่จะไป รื้อดูอุปกรณ์ข้างในนะครับ ว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะตอนที่เอามาเนี่ย ลองแล้วมันก็ ติดติดขัดขัดอยู่นิดหน่อยครับ ตัวถังหมุนแล้วก็ ไม่กลับมาในตำแหน่งเดิมนะครับ แต่สภาพ ก็ดีกว่าตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราจะมาหาวิธีเอาไอ้ดินนี้ออกก่อนนะครับ ดูกันเลยครับ ทีนี้ก็มาถึง ขั้นตอนการ เอาดินออกเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ก็จะเอาออกได้ก็ ทรมานจมูกอยู่เหมือนกันนะครับ แรกๆก็พอทนได้นะแต่พอมาเจอชั้นล่างเนี่ยครับ ที่มันทะลุลงไปเนี่ย ทรายแมวมันเปียกนะครับ มันจะมีกลิ่นฉุนมากเลย ไม่ไหวต้องไปเอาแมสมาใส่นะครับ ข้างในก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ เวลาไอ้ตัวแผ่นยาง ซิลิโคนเนี่ยมันทะลุรั่วลงมาเนี่ย มันก็จะมาตกอยู่ด้านล่างเนี่ยครับ มันก็จะเลอะเทอะอย่างเงี้ย นี่ก็ไปหาตะหลิวเก่าๆมาตักออกนะครับ ส่วนในตัวแผ่นเนี่ย ถ้าเอาไอ้แผ่นซิลิโคนเนี่ยออกเนี่ยมันต้องแกะ ไอ้ตัวแผ่นเหล็กนี้ก่อนนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ข้างๆนะครับ สองฝั่ง ไขออกแล้วก็ค่อยเอาแผ่นยางออก สองถุงเต็มกับอีกครึ่งถุง เนี่ยครับ ไอ้สองถุงแรกอะ มันยังพอทนนะครับ มันยังเป็นทรายที่แห้งๆอยู่ยังไม่ค่อยมีกลิ่นสักเท่าไหร่ แต่พอไปไอ้ข้างล่างเนี่ยครับ ทรายมันเปียกนะครับ ตอนทำไปก็ยังคิดเลยว่าทำอะไรอยู่เนี่ย <laughs> กับคนที่เลี้ยงแมวนะครับ ก็นับถือใจครับเวลาเก็บขี้เก็บเยี่ยว ส่วนตัวผมก็เลี้ยงอยู่นะครับสองตัวแต่ยังใช้เป็นกระบะทรายแมวทั่วๆไปอยู่เดี๋ยวจะต้องเอามาลองทดลองใช้ดูว่ามันจะมีประโยชน์ไหมไอ้เครื่องอัตโนมัติเนี่ยเพราะว่าเจ้าของเขาไม่ใช้นะเขาบอกว่า เขาขี้เกียจมาเก็บมาเช็ดมาล้าง มันไม่ได้อัตโนมัติอย่างที่คิดเขาว่าอย่างนั้นนะ แต่ทีนี้แมวเขาแบบว่า มีหลายตัวไง มันก็เลยใช้กันแบบ กระจุยกระจายเลยทีนี้ เดี๋ยวมาดูชิ้นส่วนที่ต้องแกะออกมานะก็มีพวกนี้ครับ ตัวกล้องใส่ ขี้แมวเยี่ยวแมวนะครับแล้วก็มีชิ้นส่วน ที่มันล็อกอยู่ เนี่ยทีนี้ก็จะเอา ยก ไอ้ตัวนี้ออก แล้วก็ถ้ามันไขน็อตได้ก็เดี๋ยวจะไขออกมาแล้วก็ใช้ปั๊มฉีดน้ำเนี่ยครับ ฉีด อาจจะต้องลงน้ำยาลงอะไรหน่อย ฆ่าเชื้อโรคดับกลิ่นอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็โอเคครับเดี๋ยวจะมาเป็นขั้นตอนการ ฉีดล้างกันนะครับ ส่วนไอตัว เนี่ยไอตัวฐานกลมๆเนี่ยมันเอาออกมาได้เนี่ย ถ้าสังเกต จากข้างล่างเนี่ยครับ เนี่ยครับมันก็ ซึมลงมาด้านล่างเนี่ยตรงนี้มันเป็นโคลนเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องหา วิธีเอาออกกันเนี่ย ยังไงดูทรงแล้วน่าจะต้องรื้อออกมาเป็นชิ้นนะชิ้นหมดทุกๆส่วนนะครับ แล้วก็ค่อยๆบำรุงรักษามัน โอเคเดี๋ยวจะทำการเอาปั๊มฉีดน้ำ แรงดันนะฉีดเข้าไปในถังนี้ก่อน สังเกตว่าข้างในมันมีน็อต น็อตตัวถังกวาดเนี่ยมันมีน็อตอยู่เดี๋ยวจะไขออกมา แล้วเดี๋ยวจะฉีดให้มัน ฉีดโคลนให้มันออกมาให้ได้ในระดับหนึ่งก่อนโอเคครับ ไปทำกันเลยครับ ครับผมก็มาถึง ขั้นตอนนี้แล้วนะครับ แกะตัวถ่านมันออกมานะครับ พวกชิ้นส่วนเล็กๆไอ้ที่เหลือที่มันอยู่ด้านบนก็แกะออกมาล้างหมดแล้วเดี๋ยวจะ ถ่ายรูปรวมๆแล้วให้ดูกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูตรงนี้กันนะครับ ไอ้นี่คือฐานที่อยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับ ที่ไอ้แผ่นยางนั้นนะมันรั่วทีนี้มันก็เลยซึมมาด้านล่าง ทีนี้เดี๋ยวจะมาล้างไอ้พวกนี้ ให้หมดเลย เนี่ยมันก็จะมีทั้งชี่ทั้งน้ำทั้งโคลนอะไรเนี่ยมันก็ซึมมาตรงนี้หมดเลย เดี๋ยวต้องทำการแกะ ตัวบอร์ดวงจรเนี้ยออกมา เนี่ยครับแล้วก็ ตัว นี่ครับเปื้อนไปหมดเลยนะครับ แกะออกมาล้าง ให้หมดอันนี้ก็สำคัญเนี่ยครับตัวหน้าจอเนี่ยเดี๋ยวต้อง ทอดออกมาจะให้โดนน้ำเลยนะครับ ไอ้พวกวงจรพวกเนี้ย บอร์ดวงจรเนี่ยมันก็โดนน้ำได้ เดี๋ยวก็ต้องเป่าให้มันแห้งนะแต่ทางที่ดีก็อย่าให้โดนน้ำเลยน่าจะดีกว่า นี่ก็ตัวเฟืองดำๆนี่ก็คือตัว มอเตอร์ นี่ครับ ส่วนในตัวที่มัน เอาไว้ชั่งน้ำหนักก็จะเป็นเนี่ยครับ มันอยู่ที่ฐานด้านล่างสุดเลยนะครับเนี่ยที่มีสายไฟเส้นเล็กๆเนี่ยต่อเข้าไปตรงเนี้ย ตัวนี้มันก็ขึ้นสนิมแล้ว ไม่รู้ว่ามันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะสำหรับเครื่องนี้นะ เนี่ยมันก็จะมีอยู่4จุดนะครับ ไอ้ข้างไอ้สองตัวบนนี้ เหมือนจะไม่มีปัญหาอะไร อันนี้ก็มีตัวลิงเนี่ยครับ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวจะทำการ แกะถอดตัว แผงวงจรตัวหน้าจอเนี่ย ออกมาแล้วก็เดี๋ยวจะล้างกัน ไอ้ตัวนี้ก็ต้องล้างด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือตัวเซ็นเซอร์นะครับ น่าจะเป็นเซ็นเซอร์ที่เวลา ถังมันหมุน เนี่ยตัวเซ็นเซอร์ถังมันจะหมุนแล้วมาอยู่ในตำแหน่งนี้ครับ โอเคเดี๋ยวจะทำการล้างกันเลยครับ นี่ครับ พอดีผมก็ได้ทำการแกะตัวแผงวงจร แล้วก็ชุดใส่ไฟ ชุดหน้าจอมันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปทำการล้างกันนะ นี่ก็ตัว มอเตอร์กับแผงวงจรนะครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ตัวหน้าจอที่แกะออกมา แล้วพวกชุดใส่ไฟนี่ก็ เปื้อนฉี่แมว อยู่ในระดับหนึ่งเดี๋ยวก็ไปเช็ดไปล้าง นี่ก็ตัวฐานด้านล่างครับเป็นตัว ชั่งน้ำหนัก เหมือนไอ้ ก้อนสีเงินเงินนี่มันจะเป็น แม่เหล็กหรือเหล็กเนี่ยแหละครับ มันจะมา คู่กับไอ้ตัวเนี้ย เป็นตัวชั่งน้ำหนัก ดูจากลักษณะแล้วนี่เหมือนเจ้าของจะเคยแกะออกมาล้างแล้วนะ เพราะมีตัวสกอตเทปสีดำคอยแปะยึดสายไฟเอาไว้อยู่เนี่ย แล้วก็เขียนหมายเลขเอาไว้น่าจะเคยแกะล้างแล้วแต่เหมือนประมาณว่าแกะบ่อยแกะจนเบื่ออะไรเงี้ยก็เลย ไม่อยากจะเก็บไว้ ไม่ค่อยได้ใช้ มาใช้เป็นกระบะทรายแมวทั่วๆไป ง่ายกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าอันนี้เวลามัน ที่มันล้นมันแผ่นยางมันรั่วเนี่ยมันก็จะซึมลงมาด้านล่างเนี่ย เวลารื้อมันก็จะงานใหญ่อยู่ สำหรับคนที่แบบไม่ค่อยชอบอะไรพวกเนี้ย ฉี่แมวเยี่ยวแมวกินอะไรเงี้ย ก็ อาจจะไม่ชอบก็ได้นะ แต่ผมก็ไม่ได้ชอบหรอกครับแต่ว่าทีนี้ ไหนๆมันจะต้องทำก็ แต่ก็ไม่ได้ รังเกียจอะไรนะแต่ก็ทำได้ เดี๋ยวก็ล้างตัวนี้ด้วยแล้วก็ตัวนี้ด้วย โอเคเดี๋ยวไปทำการล้างกันเลยครับ นี้ก็ มันก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ตัว วัดระดับน้ำหนักเนี่ยครับ ตัวชั่ง มันเป็นสนิมอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยครับ เดี๋ยวจะมา ใช้เป็นตัว แปรงปัดที่เป็นตัวสแตนเลสเนี่ยครับ ใส่หัวสว่านแล้วก็ปัดเอา นี่ก็ผมก็ไอตัวเนี้ย มันจะอยู่ครอบอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ไอตัวนี้มันก็เป็นสนิมอันนี้ผมก็ได้ทำการปัด ไปบ้างแล้ว ในระดับหนึ่ง เนี่ยทีนี้เนี่ยเราใช้เป็นตัวปัด แบบนี้นะครับ ปัดเข้าไปอย่างนี้อย่างนี้ เพื่อที่ว่า มันจะได้ไม่ผุไปมากกว่านี้นะ เพราะไอ้ตัวนี้มันจะอยู่ด้านล่างสุดอะ มันน่าจะโดนน้ำโดน ความชื้นอะไรเงี้ยแต่ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้มันน่าจะไปโดนฉี่แมวอะที่มันรั่วลงมาแล้วมันก็ไปค้างอยู่ด้านล่างอะ ฉี่แมวเนี่ยคือมันก็เป็นกรดด้วย นี้ เดี๋ยวทำการ ปัดมันนะครับขัดสนิมออก ไม่รู้ว่าตัวมันยังใช้ได้งานได้ดีอยู่หรือเปล่าหรือว่าข้างในมันเสียไปแล้ว เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวประกอบแล้วค่อยไปลองเทสดูส่วนเรื่องบอร์ดพวกนี้นะครับ มันอยู่ข้างล่างอ่ะถ้ามันมีฉี่แมวหรือว่าน้ำมัน รั่วเข้าไปโดนอ่ะ หรือว่ามันมีคราบ ขี้เกลือคราบอะไรเยอะๆเงี้ย ก็แนะก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวสเปรย์ ล้างคอนแทคเนี่ยครับฉีดแล้วก็ใช้เป็นแปรงปัดเอา ล้างวงจรแล้วก็เป่าให้มันแห้ง ไอ้พวกชุดตัวปลั๊กสายไฟเล็กๆอย่างเงี้ยครับก็ต้องดึงออกมาฉีดแล้วก็ปัดๆหน่อยเพื่อว่า บางทีมันเข้าไปค้างอยู่ข้างในแล้วมันเป็น สนิม บางทีตัวเขี้ยวสายไฟ มันอาจจะ สัมผัสไม่ถึงก็ต้องทอดมันออกมาเอาสเปรย์ฉีดแล้วก็แปรงไล่ขัด ทอดทุกจุดเลยนะครับ ล้างข้างหน้าล้างข้างหลัง ข้างหลังนี่ไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ก็ ล้างไปก็ได้ นี่ก็ตัวหน้าจอ ดูจากตอนเทสมาตอนแรกอ่ะคือมันก็ยังใช้งานได้อยู่นะ แต่มันก็มีพวกลายปริ้นเล็กๆๆแล้วก็ พวกตัวต้านทานพวกตัวซีอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ใช้เป็นสเปรย์นะครับฉีดแล้วก็ขัดล้างใช้แปรงสีฟันขัดไป ส่วนตัวสวิตช์นี่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ฉีดล้างได้อยู่ ถ้ามันปุ่มมันกดไม่ติดอย่างเงี้ย มันสามารถที่จะ เนี่ยมันสามารถที่จะตัดไอ้ตรงจุดเล็กๆเนี่ยครับแล้วก็ เอา แปรงเอาอะไรขัด ตัวหน้าคอนแทคด้านในแล้วก็ประกอบยอดกาวร้อนเข้าไปได้นะ ผมเคยทำอยู่มันมีคลิปที่ผมเคยทำตัว สวิตช์กดน้ำแข็งอ่ะ เดี๋ยวจะ เอามาลงให้ดูว่ามันทำยังไง สามารถทำได้ถ้าสวิตช์มันกดไม่ติดนะ หรือว่าไม่ก็ไปหาซื้อสวิตช์มาเปลี่ยนใหม่เลยก็ได้ครับแต่ว่าก็ต้อง กะขนาดให้มันพอดีอ่ะขาอะไรพวกเนี้ยความสูงขาในตำแหน่ง มันก็จะหายากหน่อย นี่ก็ตัวนี้ตัวมอเตอร์มันไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ว่าตอนเอามาไอตัวที่มัน มีทรายแมวค้างอยู่อ่ะอันนี้ผม ไม่ได้เทสลองหมุนดูนะว่ามันจะหมุนหรือเปล่า แค่เจ้าของแค่ลองเสียบปลั๊กดูก็ ตัวหน้าจอมันติด ค้างอยู่เฉย แต่เดี๋ยวล้างไอ้พวกนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาเทสดูอีกทีหนึ่ง นี่ก็ไม่มีอะไรละ เรื่องตัวบอร์ดตัววงจรชุดสายไฟ ประกอบเข้าไป ดูว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า